เราอยู่ในสวนลองกองที่กำลังจะเป็นสวนทุเรียน ตอนที่ผลไม้มีเยอะเราไม่มาครับ เราชอบมาเก็บซาก ฮัลโหลสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ สวน ช.จรูญรัตน์ <laughs> นึกชื่อสวนไม่ออก เราได้กรรไกรมาหนึ่งอัน แต่ อีกข้างหนึ่ง ถือกล้องอีกข้างหนึ่ง ถือกรรไกร แล้วจะตัดยังไง <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ฮะ แป๊บนึงนะ ผ่านก่อนนะ ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงครับ ยังไม่ได้ลองกองสักช่อเลย <laughs> เอา ไม่สวยไม่สวย
ตัดสิ ตัดแต่งสิ
นี่ ครึ่งชั่วโมงครับ พอที่จะเป็นชาวสวนได้ไหม
ไม่ได้
3 โลยังไม่ถึงเลย <laughs> สุดๆ